นำไปสู่ความเข้าใจต้องได้สองอย่าง ชื่นใจด้วยแล้วก็เข้าใจในหลักธรรมด้วย
โอ้โหกราบสาธุค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวต่อไปนี้เราสวดมนต์นะคะอย่าลืมนะเราสวดมนต์แล้วเราชื่นใจ แล้วเราก็ต้องเข้าใจในบทสวดมนต์ด้วยนะคะจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติได้พระอาจารย์เจ้าค่ะโยมอยากจะขอกราบขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เพราะว่าโยมเห็นว่าพระอาจารย์เนี่ยก็เผยแผ่ธรรมะมานานแล้วที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นคลิปต่างๆของพระอาจารย์ที่เป็นคลิปที่น่าสนใจมากแล้วก็ในคลิปต่างๆเนี่ยพระอาจารย์ก็สามารถที่จะเห็นธรรมะหรือสิ่งตามสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เจอในชีวิตประจำวันพระอาจารย์ก็สามารถน้อมเข้าสู่ธรรมได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์อย่างนี้เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการใช่หรือไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์
คือทุกคลิปก่อนที่พระอาจารย์จะพูดไปเนี่ยก็ต้องใช้หลักของโยนิโสมนสิการ ถูกต้องแล้วก็คือใช้หลักของการพิจารณาไตร่ตรองเทียบเคียง นะเพื่อที่จะให้ไม่ให้ผิดจากหลักธรรมจริงๆที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่บางอย่างที่พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้เนี่ยบางทีอุปมาเนื่องด้วยเกวียน แต่ในสมัยนี้เนี่ยเวลาพอพระอาจารย์คุยกับเด็กๆพูดถึงเกวียนเนี่ยเด็กเขาก็นึกไม่ออกว่าเกวียนเป็นยังไง แต่ถ้าพูดถึงรถยนต์เขารู้นะรถไฟฟ้าเขารู้ งั้นเราก็เปรียบเทียบ ด้วยการเปลี่ยนจากเกวียนมาเป็น มาเป็นรถยนต์ในปัจจุบัน แต่เราก็ยังคงไว้ซึ่งเรียกว่ากฎหมายแม่ก็คือ ในธรรมข้อเดิม เพียงแต่เรา เราเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงให้เข้ากับปัจจุบัน ก็ไม่ได้ทิ้งหลักเดิม
เจ้าค่ะทีนี้พระอาจารย์เจ้าค่ะปกติจริงๆอย่างที่โยมเคยมีความรู้มาเนี่ยหนึ่งในเรื่องของเหตุของการ โยนิโสมนสิการเนี่ยก็เป็นเหตุหนึ่งในการที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายบรรลุธรรมได้พระอาจารย์พอจะมีคำแนะนำยังไงที่ในชีวิตประจำวันของเราเราสามารถที่จะน้อมนำหลักธรรมมาแล้วก็โยนิโสมนสิการในชีวิตประจำวันได้บ้างไหมเจ้าคะอยากกราบขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ในหลักแห่งการบรรลุธรรมเนี่ยก็มีอยู่ตั้งหลายวิธีอยู่นะ ทั้งฟังธรรมก็สามารถบรรลุธรรมได้ นะถ้าเราเทียบเคียงแล้วก็ดูในพุทธประวัติเนี่ยมีหลายท่านที่ฟังธรรมไปก็บรรลุธรรม
เจ้าค่ะ
ก็กำลังปฏิบัติอยู่บางท่านก็กำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิยืนพิจารณาใบไม้ ยืนพิจารณาสายน้ำก็บรรลุธรรมในขณะกำลังพิจารณา แล้วก็ในขณะกำลังแสดงธรรมก็สามารถบรรลุธรรมได้ มีสาวกบางรูปที่ท่านก็กำลังแสดงธรรมอยู่ แล้วก็สามารถบรรลุธรรมในขณะที่กำลังแสดงธรรมไปกำลังสอนผู้อื่นแท้ๆเลยแต่ว่า คือมันโยมกิ๊กสังเกตไหมว่าเวลาพอเราเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กทำไมเราไม่เข้าใจในในบางข้อที่ครูสอน
เจ้าค่ะ
ณวันเนี้ยวัยเราได้เราเจอเหตุการณ์สถานการณ์ผ่านอะไรมาเยอะพอณจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันเกิดอ๋อขึ้นมาแบบปิ๊งขึ้นมาแบบอิคคิวซังเลย ปิ๊งขึ้นมาเลยว่าอ๋อมันอย่างนี้นี่เองแต่ทำไมเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจมันเหมือนกับบางอย่างที่เรายังบ่มเพาะแล้วมันยังไม่เต็มพร้อม เห็นไหมอย่าง
เจ้าค่ะ
โกณฑัญญพราหมณ์ แต่ท่านก็สร้างบารมีมามากมายเหลือเกินก็คงจะฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำมามากนั่นแหละแต่ก็ยังไม่อ๋อเสียทีเหมือนกับเราฟังตอนป หนึ่ง สอง สาม สี่จนมัธยมจนอุดมศึกษาเราก็ไม่อ๋อเสียทีแต่พอณวันหนึ่งปุ๊บมันเกิดอ๋อขึ้นมาเพราะมันมี มันมีสถานการณ์บางอย่างมาทำให้เรา เข้าใจชัดขึ้น นะหรือว่า ภิกษุณีหลายรูปที่เจ็บช้ำเนื่องด้วยความรักมามากมาย สุดท้ายพอมาเจอความรักครั้งครั้งสุดท้ายก็บรรลุ อ๋อ การการสะสมตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เจ้าค่ะ
เรา เราพยายามอย่าทิ้งอย่าทิ้งการเข้าใจอย่าทิ้งการสังเกต พระอาจารย์ก็เลยมีแรง แรงเหนี่ยวนำใจตัวนี้ในการที่เราจะต้องพยายามเก็บใบไม้เก็บก้อนหินเก็บกิ่งไม้ นะเก็บพลาสติกเอามาเพื่อมาเป็นหลักธรรมให้ได้หมดเลย
อื
เพื่อ
ม
ค่อยๆเข้าใจเรียนรู้ธรรมะกับสิ่งเหล่านี้ไป แล้วเดี๋ยวเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะอ๋อ
อืมเจ้าค่ะพระอาจารย์คือพระอาจารย์เจ้าค่ะในในในการสนทนาธรรมของเราเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมก็จะมีคำถามจากเพื่อนๆที่บ้านด้วยเจ้าค่ะเอ่อพระอาจารย์เจ้าค่ะมีคุณผู้ชมเพื่อนๆแจ้งมาว่าเสียงพระอาจารย์เบานะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราทดสอบเสียงนะพุทโธหนึ่งพุทโธสอง สามสี่ห้า
เสียงชัดขึ้นไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆช่วย
ชัดไหม
ส่งมาบอกหน่อยนะคะว่าถ้าชัดขึ้นไหมนะคะแต่หลายคนบอกว่าพระอาจารย์เสียงเบาเจ้าค่ะต้องเอาโทรศัพท์แนบหูเลยเจ้าค่ะแต่ตอนนี้ชัดแล้วขอพระอาจารย์อีกทีได้ไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะพูดให้ให้ดังขึ้นสักนิดนึง นะประมาณนี้นะ ทดสอบเสียงได้ยินชัดไหมเอ่ย
ยังเบา
มีบางท่านบอกว่า เสียงดีชัดขึ้น เอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จะเพิ่มน้ำหนักเสียงอีกนิดนึง
ได้เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะยัง
นะพระอาจารย์อยู่ห่างจอประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งคืบ ก็ถือว่าก็ถือว่าใกล้อยู่นะ
เจ้าค่ะ อาจต้องให้พระอาจารย์เพิ่มเพิ่มเพิ่มเนื้อเสียงนิดนึงเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวลองดูนะ
เจ้าค่ะอ่าเออพระอาจารย์เจ้าค่ะโยมกราบขอโทษนะเจ้าค่ะแม่จ๋าแม่แม่เบาเสียงนิดนะจ๊ะแม่จ๋าเสียงได้ยิน <laughs> แม่เก็บของตรงนี้ได้ยินเสียงกราบขอโทษค่ะคุณแม่ค่ะกราบขอโทษพระอาจารย์และเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะทีนี้เนี่ยเอ่อโยมอยากจะเรียนกลับเรียนพระอาจารย์อย่างนี้เจ้าค่ะว่าเอ่ออย่างล่าสุดก็มีคำถามจากเพื่อนๆในกลุ่มมาบอกว่าเนี่ยเขาอะรู้สึก คือเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นโรคโรคโรคร้ายเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะแล้วก็ คือเขาก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงคุณแม่ที่เขาต้องดูแลอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเศร้ามากๆเลยไม่รู้จะหาทางออกกับชีวิตยังไงแล้วก็อยากจะเหมือนกับไม่อยากอยู่โลกนี้ต่อไปอีกแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์อยากกลับขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เพราะว่าเขาไม่สบายเป็นโรคโรคร้ายนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เนี่ยก็เหมือนกับที่พูดในตอนต้นนะนะว่าเราสวดมนต์ทุกวันเนี่ยเพื่อให้เกิดความชื่นใจแล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจ เห็นไหมเวลาพอเราสวด หันธรรมยังอภินนะหะปัจเจเวคณะปาทังพนามาเส เห็นไหมแล้วเราก็สวดอภินนะหะปัจเจเวกห้าไป นะเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดาเรามีกรรมเป็นของตน นะใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น สืบไปเนี่ยงั้นเมื่อเมื่อเกิดความเข้าใจจากการที่เราได้ภาวนาทุกวันบ่อยๆซ้ำๆเนี่ย มันก็จะทำให้ณวันหนึ่งเมื่อเราต้องเกิดการป่วยไข้ขึ้นมา อาการเจ็บป่วยทางกายก็จะทำร้ายจิตใจเราเนี่ยได้ยากขึ้น
เจ้าค่ะ
โยมกิ๊กสังเกตไหมว่า เมื่อเราได้ได้ภาวนาบ่อยๆเมื่อเราเข้าไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งในห้องห้องหนึ่งเนี่ย เราเราจะไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนักหนากับความตายเพราะเรารู้สึกว่าเราก็ภาวนาเรื่องความตายอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ภาวนาเรื่องความเจ็บไข้ทุกวันอยู่แล้วสิ่งใดที่ทำซ้ำๆเนี่ยพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอาจินกรรม และเมื่อเป็นอาจินกรรมในฝ่ายกุศลมากๆเข้า และโดยเฉพาะคำว่ากุศลคือความฉลาดเนี่ยเมื่อเรามีความฉลาดในการภาวนาให้เกิดความชื่นใจ แล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจ ทีนี้เราจะเริ่มเก่งขึ้นช่ำชองขึ้น นะในการที่จะทำใจได้ง่ายขึ้น ดังนั้นคุณโยมโยมท่านที่ป่วยอยู่นะวันนี้พระอาจารย์ศักดามาเยี่ยมหน้าจอตรงนี้เลยโยมลองดูสิเนี่ยวันนี้พระมาเยี่ยมถึงหน้าจอเลย เนี่ยเมื่อกี้พระอาจารย์ก็เพิ่งจะโพสต์โพสต์ธรรมะพระอาจารย์ในสองทุ่มตรงเนี่ยทุกวันนะ พระอาจารย์ก็เพิ่งจะโพสต์ลงไปว่านะไม่รู้นะโยมวันนี้เหนื่อยอะไรมาบ้าง แต่วันนี้ใครจะไม่เข้าใจโยมไม่รู้แหละ แต่พระอาจารย์เข้าใจ ว่าโยมเหนื่อยจริงๆ แต่เรื่องวันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะไม่ต้องเก็บมาคิดซ้ำวนไปวนมานู่นนี่นั่นคือพระอาจารย์จะพยายาม พยายามให้เกิดกำลังใจ แต่มันจะต้องนำไปสู่ความเข้าใจในหลักธรรมแท้ๆที่ต้องไม่ไม่ทิ้งหลักธรรม งั้นสำหรับคุณโยมท่านนี้นะ เนี่ยวันนี้โยมลองดูสิวันนี้ทั้งพระทั้งโยมกิ๊กมาเยี่ยมโยมถึงบ้านเลยเนี่ยนี่อยู่หัวนอนเลยนะเนี่ยนะอยู่หัวเตียงเลยนะ <laughs> งั้นให้เข้าใจนะลำพังการปลอบใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องต้องทำความเข้าใจว่ามีใครบ้างล่ะที่ไม่ป่วย มีใครบ้างล่ะ นะที่ไม่เจ็บไข้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ป่วยไข้แม้แต่พระราชามหากษัตริย์ บนกองเงินกองทองพระองค์ก็ยังมีการป่วยไข้เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราพูดซ้ำทำซ้ำพูดซ้ำทำซ้ำภาวนาซ้ำจิตเรามันจะค่อยๆยอมรับไปเอง และเมื่อจิตยอมรับไปเองทีนี้ อาการป่วยทางกายก็จะถูกแยกออกจากทางใจ ค่อยๆขยับมีระยะห่างมากขึ้น ตรงนี้ไม่มีใครช่วยใครได้นะทุกคนต้องดูแลหัวใจตัวเองทุกคนต้องดูแลความเพียรของตัวเองจนนำไปสู่ความเข้าใจ
อืมพระอาจารย์
หลักมีประมาณนี้แหละ
เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของความพลัดพรากความสูญเสียก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามระลึกถึงในชีวิตประจำวันหรือว่าโยนิโสมนสิการกับเหตุการณ์ต่างๆข่าวต่างๆที่เราได้ได้ยินได้ฟังด้วยใช่หรือไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่เราต้องเอาสิ่งนั้นแหละมามาประกอบด้วย เหมือนกับเวลาที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมกับ กับนางกีสาโคตมีที่เสียลูกใช่ไหมอุ้มลูกมาแล้วนะลูกก็เริ่มจะเขียวๆแล้วนะแต่นางไม่ยอมรับว่า ลูกตายแล้ว
เจ้าค่ะ
นางก็พยายามไปหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะ ชุบชีวิตลูกได้มีคนแนะนำว่าไปหาพระพุทธเจ้าสิพระพุทธเจ้าเป็นเอกของศาสดาพระองค์ต้องช่วยได้สิ เห็นไหมปรากฏว่า นางก็ไปหาจริงๆพระพุทธเจ้าถ้าจะสอนตรงๆว่า เด็กคนนี้ตายแล้วกลับบ้านเธอเอาไปฝังไปเผาซะเถอะ โยมกิ๊กคิดว่าพระพุทธเจ้าพูดได้ไหมประโยคแบบนี้
อาจจะยังไม่เหมาะกับสถานการณ์ณตอนนั้นเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ไหม ใช่ไหมคือพระพุทธเจ้าถ้าจะพูดไปพระองค์คงรู้แหละว่าพูดไปเขาก็ไม่เชื่อเราเพราะว่าพูดแค่หนึ่งปาก แต่พระองค์ต้องการสถิติให้มากกว่านั้น ด้วยการออกอุบายให้นางเดินไปขอเม็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านไหนก็ได้ทุกบ้านเอามาให้เยอะๆที่สุดเพื่อที่จะเอามาทำเป็นยาเพื่อที่ชุบชีวิตลูก เห็นไหมพระองค์ไม่ได้โกหกนะแต่พระองค์มีในใจไว้แล้วว่ายาของพระองค์คือ แต่ละบ้านนั่นแหละที่เขาบอกว่าเม็ดพืชเราหาได้นะเราให้นะแต่นี่คุณมีกติกาจากพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องได้จากบ้านที่ไม่มีคนตายเลยในตระกูลนั้นๆบ้านเราก็มีคนตายอ่ะก็ไม่ได้ก็ไปบ้านต่อไปไปบ้านต่อไปต่อไปไปร้อยบ้านพันบ้านทุกบ้านพูดเหมือนกันเลยว่าบ้านเรามีคนตายมีคนตาย ข้อมูลเชิงสถิติอยู่ในใจของนางกีสาโคตมีเต็มไปหมดสุดท้าย พระพุทธเจ้าไม่ต้องพูดแต่นางเข้าใจเองโดยปริยายว่า ทุกบ้านเขาก็ตายกัน เห็นไหมโยมกิ๊กเห็นไหมว่าเชิงสถิตินี่มีมีประโยชน์มากนะ
อืม
แล้วก็สมมุติการตั้งงานศพแบบนี้แบบชาวพุทธเรา คือเจ้าภาพกำลังเสียใจกับพ่อแม่ที่ล่วงลับไป แล้วถ้าหากว่าไม่ได้จัดงานศพ ลูกๆทุกคนก็คงเสียใจร้องไห้กันแต่นี่พอจัดงานศพปุ๊บทุกคนก็มาเยี่ยมงานศพมาช่วยงานศพพอทุกคนมาแทนที่เจ้าภาพจะเสียใจอยู่ฝ่ายเดียวว่าทำไมเราต้องเสียแม่ ข้อมูลเชิงสถิติเกิดขึ้นแล้วก็คือทุกคนที่มางานศพ เจ้าภาพรู้ทันทีว่าอ๋อคนนี้เราก็เคยไปงานศพแม่เขาคนนั้นก็ไปงานศพพ่อเขาคนนั้นลูกเขายังเล็กน่ารักเราก็ยังเคยไปงานศพลูกเขา แม่เราไม่ได้เสียคนเดียวนี่พ่อเราไม่ได้เสียคนเดียวนี่บ้านแต่ละบ้านที่มาร้อยคนพันคนเสียหมดเลย ก็บรรเทาให้เจ้าภาพรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาได้ว่าทุกคนตายหมด แม่เราก็เสียคนอื่นก็เสียตามนั้นเหมือนกัน เห็นไหม
อืม
มันเป็นข้อมูลเชิงสถิติที่พระพุทธเจ้าพูดปากเดียวต่อให้เป็นเอกของศาสดาเชื่อว่า นางกีสาโคตมีก็คงไม่เชื่อแต่ถ้าจำนวนมากพูดปุ๊บเนี่ยข้อมูลเชิงประจักษ์มันชัดเจน อันนี้นะงั้นถ้าคุณโยมที่ป่วยอยู่ก็ขอให้ทราบว่า มองซ้ายไปเตียงนี้ก็มีคนป่วยนะมองซ้ายไปเตียงมองขวาไปเตียงนี้ก็มีคนป่วยนะเออเราไม่ได้ป่วยคนเดียวนะเรามีเพื่อนป่วยเพื่อนเจ็บ นะแล้วเราก็ไม่ได้แก่คนเดียวถ้าเราอยู่บ้านเราก็นั่งแก่อยู่คนเดียวแต่พอเราไปงานทำบุญที่วัดมองไปข้างๆเออคนนี้ก็แก่เนาะคนนี้ก็แก่เนาะเออเรานึกว่าเราแก่อยู่คนเดียวนะเนี่ย เพื่อนแก่ <laughs> เพื่อนแก่เพื่อนเกิดเพื่อนเจ็บเพื่อนตาย อย่างนี้บ่อยๆมากเข้า มันก็จิตเราจะเริ่มเริ่มเก่งขึ้นจิตเราจะค่อยๆซึมซับธรรมชาติเรื่องนี้ และจะค่อยๆเก่งขึ้นอาจจะไม่สำเร็จกันในชาตินี้หรอกแต่เราจะสะสมไป
อืม
อายมกิ๊ก โกนผมครั้งแรกตอนอายุประมาณเท่าไหร่
โยมโกนผมครั้งแรกตอนอายุน่าจะประมาณช่วงสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเจ้าค่ะพระอาจารย์
เนี่ยญาติโยมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะ พระอาจารย์เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่กลัวการโกนผมในวัยนี้อีกแล้ว และจะโกนอีกกี่ครั้งเขาก็ไม่กลัวแล้วเพราะเขาเคยผ่านมันมาแล้วเขาโกนมาแล้วตั้งหลายครั้ง ส่วนผู้หญิงที่ผมยาวแล้วยังไม่ไม่ตัดใจโกนไม่เคยกล้าโกนเนี่ยการโกนครั้งแรกจะเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเพราะไม่เคย งั้นการที่เราได้ได้ลองลองนอนแกล้งตายตอนกลางคืนว่าเรานอนคืนนี้ไม่รู้เราจะฟื้นหรือไม่ฟื้นนะ แล้วเราก็ไม่รู้จริงๆด้วยนะว่าเราจะฟื้นหรือไม่ฟื้นนะเพราะตายนอนหลับไปแล้วอะไรมันจะเกิดก็เกิดได้นะตอนที่เราหลับอยู่เนี่ย งั้นถ้าเราซ้อมตายทุกคืน นะเราซ้อมเจ็บป่วยทุกครั้งที่เราทานอาหารว่าขณะที่หลอดอาหารกำลังรับอาหารลงไปมันอาจจะเป็นช่วงที่หลอดลมมันเปิดมาแล้วมันเข้าไปในหลอดลมนู่นนี่นั่นเราก็ลองพิจารณาสิว่าความตายมันอยู่แค่การปิดเปิดของหลอดลมและหลอดอาหารที่มันไม่ balance กัน ความตายอยู่ใกล้นิดเดียวแค่นั้นเอง พอเราทำอย่างนี้บ่อยเข้ามากเข้าซ้ำเข้า ความตายจะไม่ค่อยเป็นสิ่งที่น่ากลัว เหมือนกับการโกนผมที่ยกตัวอย่างนั่นแหละ เนี่ยพระอาจารย์ก็เพิ่งโกนวันนี้เหมือนกัน <laughs> เนี่ย
ค่ะ
โกนผมแล้วเบาเบาหัวดีนะ
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์โยมรู้สึกเป็นทรงที่เป็นทรงที่ดีที่สุดสำหรับโยมเจ้าค่ะพระอาจารย์ภาระน้อยจริงๆเจ้าค่ะ
เบา และคำว่าเบาของพระอาจารย์ในโยมกิ๊กหมายความว่าเบาทั้งศีรษะที่เป็นกายกายภาพแบบนี้ด้วย แล้วก็เบาทั้งความรู้สึกในใจด้วยว่านี่เราไม่ต้องเสียเวลาไปปัดแต่งทรงเลยนะเราตื่นปุ๊บเราก็ล้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องไปหวีผมเราก็ไปทำวัดตีสี่ได้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ต้องไปนั่งรถท้ายกระบะเราก็ไม่ต้องไปกลัวนี่ผมเราไม่ได้ปลิวอยู่แล้วเราไม่ได้เสียทรงอยู่แล้วมันเบาใจในการคิดตั้งหลายเรื่อง เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อยาสระผมไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองไปห่วงสวยห่วงหล่อ นี่ก็คือเบาทั้งกายแล้วก็เบาทั้งความรู้สึก ประมาณนี้
เจ้าค่ะ เอ่อ กราบขออนุญาตพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ อยากจะขออนุญาตบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆมีคำถาม มีความไม่สบายใจอะไรที่อยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์ศักดานะคะ ขออนุญาตเม้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางน้องแอดมินจะรวบรวมคำถามมาให้กิ๊กได้กราบเรียนถามพระอาจารย์ เพราะว่าทราบมาว่าพระอาจารย์ก็ต้องวันนี้ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาได้มาไลฟ์สดให้ธรรมะในวันนี้ เพราะว่าทราบว่าพระอาจารย์ก็มีกิจกิจ แสดงพระธรรมค่อนข้างมาก ต้องกราบขอโทษที่ดึกไปสักนิดหนึ่งด้วยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เพิ่งจะนั่งรถกลับมาถึงวัดสักพักนี้เหมือนกัน วันนี้บรรยายที่ อี เทค ชลบุรี
เจ้าค่ะ
ก็ไปให้กำลังใจเด็กๆ น้องๆ หลานๆ เราเคยเป็นเด็กมาก่อน
ค่ะ
เราก็รู้ว่าเขาชอบธรรมะแนวไหน
เจ้าค่ะ
เราก็พยายามพูดให้ตรงใจเขา
เจ้าค่ะ
มีคำถามอะไรก็ลองสอบถามกันเนาะ
ค่ะ มีคำถามอะไรเพื่อนๆถามมาได้เลยนะคะ อ่า พระอาจารย์เจ้าค่ะทีนี้เนี่ยโยมอยากให้พระอาจารย์ช่วยให้ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของความสุขนะเจ้าค่ะ ความสุขจริงๆแล้วมันเป็นยังไง แล้วมันเป็นความสุขยังไงที่พวกเราควรจะแสวงหาให้เจอเจ้าค่ะพระอาจารย์
ความสุขที่จริงที่สุดนะนะ นี่วันสองวันนี้พระอาจารย์เจอโยมหลายท่านเลยที่เขาบอกว่าพระอาจารย์มางานศพแม่หนูหน่อยนะ หนูเสียดายจังเลยแม่หนูอะ เขาทำสวนกำลังจะเสร็จอยู่แล้วเชียว นะเขาก็ทำสิ่งนั้นจะเสร็จอยู่แล้วเชียวกำลังจะเสร็จแต่ทำไมชีวิตต้องมาจบเสียก่อน
เจ้าค่ะ
โยมกิ๊กสังเกตไหมว่ามีคนพูดอย่างนี้หลายครั้งนะว่ากำลังจะเสร็จอยู่แล้วเชียว ก็เลยบอกว่ามันไม่มีอะไรเสร็จจริงหรอกโยมในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเสร็จจริงหรอก เสร็จจริงที่สุด ก็คือ ก็คือพระนิพพานนั่นแหละ นะก็คือการบรรลุนิพพานหยุดการปรุงแต่งนั่นแหละคือมันจบจริงที่สุดอยู่ตรงนั้น อย่างจังหวัดตราดนี่มีสวนทุเรียนเยอะ เมื่อทำสวนทุเรียนมาสี่ปีห้าปีเมื่อสวนทุเรียนเริ่มเก็บเก็บพืชผลได้ ต้นก็เริ่มโทรมต้องเตรียมที่จะปลูกใหม่ต่อไปอีกแล้ว ไม่มีทางเสร็จแน่นอน งั้นถ้าหากว่า เดี๋ยวพูดแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอุปกรณ์พระอาจารย์โทรศัพท์ขึ้นมาว่าอุปกรณ์คุณร้อนจัด โอ้เดี๋ยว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  คงจะร้อนจริงๆ
อาจารย์จะ
อาจารย์อาจารย์ไม่เคยไลฟ์สดใน ในช่อง TikTok ก็เลยไม่รู้ว่าโอ้กินพลังงานเยอะมาก นะร้อนจัดมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพระอาจารย์ขอเอาพัดลมตัวเล็กๆมาเป่าหลังเครื่องนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเขาจะดับไปโดยปริยาย
ใช่ ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงเจ้าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดพัดลมเป่าแล้ว เอาละ ต้องใช้พัดลมเป่าที่ตัวเครื่องช่วยนิดหนึ่ง
พระอาจารย์ไม่ได้ชาร์จพระอาจารย์ไม่ได้ชาร์จไปใช้ไปใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
เออไม่ได้ชาร์จไปใช้ไป เอาละต่อได้เลยถ้าพระอาจารย์หายไป